ครับสวัสดีครับ มาพบกับช่องรามรถไถซิ่งอีกครับ อันนี้ผมสิมา พามาเบิง รถลากครับเทรลเลอร์รถเกี่ยวครับ เห็นแต่นี่ครับ ตัวลาก เฮ็ดขึ้นเองครับ สร้างขึ้นเอง เหล็กอย่างหนาเลยครับ อยากหนักได้จักหน่อยครับ ครับ เบิ่งคานข้างล่างครับ มีเหล็กหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบตัวครับ เหล็กสอดแนวยาวครับ สิบตัว เหล็กตัวสี่ แล้วก็ เหล็กยาวไปสี่ตัวครับเหล็กสอดยาว สี่ตัว เป็นล้อรถหกล้อ คู่หนึ่งครับแล้วก็ รถกระบะครับ ยาง ยางก็พอใช้ได้อยู่ครับ เป็น เป็น เหล็กประกบ ครับ คัน เป็นเหล็กประกบเหล็กสองอันครับประกบ ล้อเป็นล้อคู่ แต่ว่าใส่ล้อเดียวกับเรือเฟือครับ รถเกี่ยวนี่สิอยู่ประมาณนี้ครับ แท็กสิอยู่นี่สองข้าง บันไดครับ บันไดหนาๆ เบิ่งแต่เหล็กครับ เหล็กตัวสี่ คู่ครับ สองข้าง ยามเขาขึ้นนะครับอันนี้ที่มีไม้ ยามเขาขึ้น ผมเห็นให้เบิ่งเขาขึ้นรถเกี่ยวนะครับ ผมจะเอาไม้มาตั้งตรงนี้ ตั้งใส่ข้างในนะครับสองฝั่ง ตั้งห้องบ่ให้มันเดืองครับ ยามรถเกี่ยวขึ้นครับ มีไม้ไป ใส่คนยกเอาด้วยครับ ยกขึ้นแล้วก็ สเตย์ดึงเอาครับ แน่นหนาครับบ่มีเหีย นะครับ อีกฝั่งหนึ่งคือกันครับ เหล็กสองตัว ยังหนาครับ ขึ้นได้ฮอตแมคโครหน่อยครับ แมคโคร ก็ขึ้นได้ครับ ยางก็พอใช้ได้ครับ บ่ค่อยได้ลากครับบ่ค่อยได้ลากไปไส ส่วนมากใช้รถเกี่ยวไปก็ ไปลงหม้องเดียวก็จอดยาวครับ อาศัยรถยางเอา ครับ คือกันครับ เหล็กตัวสี่ หนักครับหนัก ยกบันไดขึ้นนี่สองคนหมดแล้วครับ <laughs> แข็งแรงดีครับหนักก็แข็งแรง มาตรฐานครับบ่มีพัง อยากสูงแด่เด้อครับ อยากสูงได้จักหน่อย ความสูง แต่ก็บ่มีปัญหาครับ ขึ้นดูๆก็ชินครับ พร้อมใช้ครับ ไปพร้อมรถเกี่ยว ครับรถเกี่ยวก็อยู่พุ่น ประมาณนี้ครับ ให้เบิ่งประมาณนี้ครับ ครับรถเกี่ยวก็ยังอยู่อยู่ครับ ผู้ใดสนใจก็ ติดต่อหรือโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ รถเกี่ยว พร้อม เทรลเลอร์ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ